สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำหมูหวานนะคะ มีวิธีการทำยังไงให้หมูนุ่มไม่แข็งกระด้าง รสชาติอร่อยเข้มข้น เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของหมูหวานกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือหมูสามชั้นค่ะ แนะนำให้เลือกหมูสามชั้นส่วนท้อง เพราะว่าจะมีความนุ่มกว่าส่วนอื่น ได้มาก็ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นให้มีชิ้นหนาสักประมาณหนึ่งเซนค่ะ หรือใครชอบชิ้นเล็กๆก็สามารถหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ตามมาด้วยหอมแดงซอย น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็สุดท้ายซีอิ๊วขาวค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนก็นำหอมซอยลงไปเจียวให้สุกใสค่ะ เนี่ยนะคะ ให้สุกใสประมาณนี้พอค่ะ ไม่ต้องถึงกับเหลืองกรอบนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้ผิวตึงๆนิดนึงนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ยังใช้ไฟกลางค่อนอ่อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่ะผิวตึงๆประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างยกเว้นน้ำตาล เพราะว่าเราต้องการเคี่ยวให้หมูนุ่ม ถ้าเกิดใส่น้ำตาลลงไปตอนนี้จะไปรัดตัวหมูทำให้หมูไม่นุ่มนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว ซอสหอย ซอสหอยนางรมนะคะ และซีอิ๊วดำค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หมูก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ พอผัดเข้ากันดีเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปให้ท่วมค่ะ เพื่อทำการเคี่ยวหมูนะคะ อ่า พอท่วมประมาณนี้ ผัดให้เข้ากันนิดนึงค่ะ จากนั้นให้ลดไฟจากไฟกลางค่อนอ่อนเป็นไฟอ่อน แล้วก็เคี่ยวต่อไปจนกระทั่งน้ำงวดค่ะ ให้แห้งประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ อย่าให้แห้งมากไปกว่านี้นะคะ ไม่งั้นน้ำมันจากหมูจะโดนรีดออกมาค่ะ ต่อไปเพื่อนๆก็ชิมชิ้นหมูดูค่ะว่านุ่มเป็นที่พอใจแล้วหรือยังนะคะ อืม แม่ซีว่ายังเหนียวไปนิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวอีกรอบนึงก็จะดีค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบเหนียวสู้ฟันแบบนี้ก็พอได้เลยนะคะ ส่วนแม่ซีชอบแบบนุ่มๆ ก็ใส่น้ำลงไปอีกค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนต่อไปค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ให้น้ำงวดประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อกี้แม่ซีแอบชิมแล้วค่ะ หมูนิ่มกำลังดีเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายจากน้ำที่แห้งขลุกขลิกก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นหมูเนี่ยมีความเงางามมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวอีกสักนิดนึงให้น้ำตาลมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ จากนั้นก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูความข้นของน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ และนี่คือชิ้นหมู เนี่ยนะคะ อย่าหั่นชิ้นหมูให้เล็กเกินไป เพราะว่าเวลาเคี่ยวไปเคี่ยวมาชิ้นหมูจะหดลงเยอะเลยค่ะ โอเค ปิดแก๊ส จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ชิ้นนี้แล้วกันนะคะ อืม หมูนุ่มมากๆเลยค่ะ รสชาติเข้มข้น หวานนำ เค็มตาม มีความหอมน้ำตาล หอมซีอิ๊ว อร่อยมากๆเลยค่ะ และคลิปนี้แม่ซีทำหมูหวาน คลิปหน้าก็ต้องเจอกับข้าวคลุกกะปินะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ